ตอนแรกๆเด็กๆมันก็อยากดี ล่วงมาไม่กี่ปี ก็กลายเป็นอยากดัง ใครตักเตือนก็ไม่ฟัง มันอยากเด่น ไม่แคร์ใครจะเขม่น มันอยากโด่ง เริ่มรู้จักคดโกง มันอยากดื้อ ต่อมาไม่กี่มื้อ มันอยากโดด พระเจ้าไม่โปรด มันต้องอยากดับ ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงมาเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟังจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า และความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ วันนี้วันตราวันเสาร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แรมสี่ค่ำเดือนเจ็ด ทุกๆเสาร์อาทิตย์เวลาตีห้าครึ่งถึงหกโมง พบกับอาตมาภาพพระมหาอภิสิทธิ์ ฐิตวณโณ วันเสาร์นี้ก็เป็นกึ่งกลางเดือนนะ เมื่อวันที่หกของต้นเดือนที่ผ่านมา จังหวัดพัทลุงก็มีงานประจำปี งานสมโภชพระพุทธนิรโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศ และงานกาชาดประจำปีของดีเมืองลุง สองห้าหกแปด ก็มีผู้คนไปร่วมงานจำนวนมากเหมือนกันนะ ท่านนับต่อเนื่องมาทุกๆวัน เข้าใจว่าวันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันสุดท้ายนะ ใครไม่ไปเที่ยวที่ไปนะ <laughs> พอกาเมใกล้น่าจะเก็บกล้องแล้ววันนี้ หรือว่าจะต่อพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันก็ไม่แน่ ก็ถือว่าผ่านไปด้วยดี คณะสงฆ์ก็มีส่วนร่วมในตลอดเวลาที่จัดงาน เก้าวัน สิบวันนี่ อย่างของอำเภอควนขนุนและป่าพยอมก็ไปเมื่อวานซืนไปร่วม อ้าว ถ้าพูดถึงงาน สมโภชพระพุทธนิรโรคันตรายนี่ก็จะควบคู่ไปกับงานกาชาด เมื่อ วันอาทิตย์ที่ผ่านมา อาตมาภาพมีโอกาสได้นำ ลูกๆนักเรียนศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ซึ่งจังหวัดพัทลุงขณะนี้ มีอยู่สี่ศูนย์ด้วยกัน คือ ที่วัดบ้านสวนควนขนุน ที่วัดบ้านสวน ตำบลควนมะพร้าว แล้วก็ที่วัดเขาวงคงหรา และวัดสุวรรณวิชัยอำเภอควนขนุน ทาง วัฒนธรรม ก็ได้กำหนดให้มีการเยี่ยมศูนย์ต่างๆอย่าง อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ไปวัดบ้านสวน ควนมะพร้าวมา แล้วก็มีโอกาสได้นำ นักเรียน ไปเปิดหูเปิดตา <laughs> เที่ยวงานกาชาดกันเด็กๆชอบใจ ลงจากรถนี่ อาตมาภาพก็ไม่อยากจะเข้าไปเพราะว่ามีผู้คนเยอะร้านค้าเยอะ แต่วันนั้นไปกับผู้ช่วยเลขานุการเจ้าคณะอำเภอ คือพระณัฐศักดิ์ครุโก <laughs> ท่านบอกไปก้าวไปได้ไม่ปลื้ม <laughs> ไปเล่ๆตอนแรกก็เดินตอนแรกก็เดินเข้าไป แต่ว่าโอ้ไม่ไหวเดินเข้าไปไม่กี่เมตรนี่ ญาติโยม จอแจ <laughs> มากมาย ก็เลยรอ นักเรียนอยู่ที่ ประตูทางเข้าออกของงานนะ เด็กๆก็สนุกกันดีนะ ไป เล่นซื้อของเล่นไปปาลูกโป่งไป ได้รางวัลตุ๊กตามาก็ดีอกดีใจประทับใจ เนี่ย ก็ให้เขาได้มีโอกาสได้ ไปเที่ยวบ้างนะนานทีปีหน นะ อ้าวทีนี้ วันนี้กิจมีอะไรบ้าง บอกข่าวบุญข่าวกุศลก่อน ที่สำนักสงฆ์ทุ่งลานโยพัฒนานะ สำนักสงฆ์ทุ่งลานโยพัฒนานี่อยู่หมู่ที่แปดตำบลบ้านพร้าวอำเภอปะพยอม วันนี้ก็มีกำหนดการทอดผ้าป่าสามัคคี แรมสี่ค่ำเดือนเจ็ดนะวันนี้ เมื่อหลายวันมาแล้วล่ะ เจ้าสำนัก คืออาจารย์ จื่อไรแล้วอาจารย์นะ มาพบอาตมาวันก่อนอาจารย์นิยมหรือเปล่า นะถ้าจำไม่ผิด ก็ นำฎีกา มาถวายบอกบุญ <laughs> อาตมาก็ถามว่าทอดผ้าป่านี้สร้างอะไร ท่านบอกว่า สร้างศาลาอเนกประสงค์ ใช้กิจกรรมหลายอย่างว่างั้นคือหลังเดียวใช้ อเนกประสงค์จริงๆเพราะที่นั่นนี่เพิ่ง ก่อตั้งมายังไม่นานเท่าไหร่นะไม่กี่ปี แต่ว่าญาติโยมเวลาวันพระนี่ไปกันเยอะ อาจจะเยอะกว่าวัดทั่วๆไปก็ได้ นะ คือใช้เป็นศาลาคู่เมรุด้วยใช้เป็นโรงเลี้ยงโรงครัวด้วย นะ ก็ งบประมาณการก่อสร้างประมาณ หนึ่งล้านสองแสนบาท ถามท่านเหมือนกันว่าความกว้างความยาวเท่าไหร่ ท่านบอกว่ากว้างยี่สิบเมตรยาวเจ็ดสิบเมตรโอ้หลังใหญ่ทีเดียว นะก็ เชิญนะญาติโยมใกล้โยแก่ๆไปกันญาติโยมนะไปทำบุญ ใกล้ไปไม่รอดก็ควักเบียร์ควักตังได้ <laughs> จะควักอาตมาหรือว่า จะ โอนออกไม่มีเลขที่บัญชีไม่ทราบอะไรของเขา นะแต่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ ควนขนุนป่าพยอมศรีบรรพตหรืออำเภอเมือง อำเภอไหนๆของจังหวัดพัทลุง จังหวัดใกล้เคียงก็ไปร่วมได้ ซึ่ง พระท่านผ่อง พระครูสิทธิการโสพลที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด เจ้าวัดวัดแจ้ง เจ้าวัดวัดโดนโสภณวิหาร หรือว่าวัด ท่านสร้างวัดไว้หลายวัดแต่ว่าท่านอยู่ประจำที่วัดโดนตอนนี้นะเพราะท่านผ่องเป็นประธาน และก็ท่านอาจารย์พระมหาบุญฤกษ์ทิตาปุญโญ เจ้าคณะอำเภอป่าพยอมเจ้าวัดวัดเขาโพรกเพลง แรกชาวโยมฟังอยู่ไหม ไม่ทราบท่านจัดรายการหรือเปล่าปกติรายการของท่านช่วงเวลาก่อนอาตมา ครึ่งชั่วโมง นะที่ห้าตรง พระอาจารย์พระมหาบุญฤกษ์ แล้วก็ ประธาน ฝ่ายสงฆ์อีกรูปหนึ่งก็คือพระครูวุฒิสาครธรรม เจ้าคณะตำบลป่าพยอมเจ้าวัดวัดดนคลาน นี่บอกบุญตอนเช้าท่านผู้ฟัง การสร้างบุญสร้างศาลาสร้างวิหารมีอานิสงส์มากนะ เหมือนที่ญาติโยมได้ร่วมกันสร้าง บริจาคสร้างกุฏิที่พัก พระวิปัสสนาจารย์ที่วัดลานแซะเนี่ย ก็หลายหลังเหมือนกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ วันนี้ก็เริ่มแล้ว มีพระคุณเจ้าที่มาเข้ารับการอบรมก็ทยอยกันมาบ้างแล้ว ส่วนพิธีเปิดจริงๆก็จะเริ่มในวันพรุ่งนี้อาทิตย์ที่สิบห้า อ่า อ่าพูดถึงบุญกันหน่อยท่านผู้ฟัง จริงๆไม่น้อยนะพูดกันมาตลอดนะ ถ้าเราเป็นชาวพุทธเป็นอุบาสกอุบาสิกา ก็หนีไม่พ้นเรื่องบุญเรื่องกุศลเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนา เพราะชีวิตคนเรามันก็ไม่ได้ยืนยาวมากนักไม่เกินร้อยกว่าปีแล้วก็ต้องจากโลกนี้กันไปแล้ว ฉะนั้น ถ้าหากว่าใครมีทรัพย์มีโอกาสมีเวลา ได้ทำบุญในรูปแบบที่เราสะดวกก็ขอให้ทำบุญชนิดนั้น วันนี้จะกล่าวถึงเรื่องของการ สร้างศาลา คือ ศาลาอย่างที่กล่าวแล้ว มัน ใช้ประโยชน์ได้มากมายหลายอย่าง เป็นที่รองรับ ศรัทธาสาธุชนผู้มาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาก็ได้ ใช้เป็นที่พักผ่อนก็ได้ ใช้ในการประชุมของ หน่วยงานต่างๆก็ได้ ราชการจะมายืมใช้สถานที่ก็ได้เอกชนจะมาขอใช้สถานที่ก็ได้ เมื่อเสร็จงานแล้วก็ ทำนุบำรุงไปตามสมควร เพราะว่าต้องใช้น้ำใช้ไฟอาจจะเปิดพัดลม หรือเก้าอี้ที่นั่งอะไรเพื่อ ความสะดวกสบายนะ แต่แท้จริงแล้วอานิสงส์จะมากที่สุดก็คือได้ บำเพ็ญบุญเจริญภาวนาในทางจิต นะ ปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำไมจึงกล่าวว่าการปฏิบัติธรรมที่ศาลาจะได้อานิสงส์มาก เพราะ บุญนี้ มันจะได้ประโยชน์กับผู้ปฏิบัติเองแล้วก็จะส่งต่อ อาจจะมีศาสนทายาท เป็นพระภิกษุเป็นสามเณรอุบาสกอุบาสิกา ที่มา ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา อย่างต่อเนื่องรุ่นสู่รุ่น ศาลานี้ก็ยังอยู่ จนกว่าจะ ผุพังไปตามกาลเวลา แต่หลังหนึ่งเมื่อสร้างแล้วนี่ก็ หลายปีนะ อาจจะไม่หลายร้อยปีแต่ก็หลายสิบปีหลังหนึ่ง ชำรุดบูรณะ ทาสีตกแต่งให้สวยงามก็ใช้ได้ต่ออีกหลายปี ท่านผู้ฟังเรื่องของการสร้างศาลาอานิสงส์มาก นะ เพราะเป็น สาธารณกุศล ทีนี้ที่บอกว่าควรรีบทำบุญชีวิตของเราไม่ได้ยืนยาว ถ้าพูดถึงชีวิตไม่ยืนยาวก็พูดถึงงานศพนี่ บ่ายวันนี้มีกิจนิมนต์ไปเทศที่วัดดอนศาลาคุณพ่อผ่อง บัวเข้ อาจารย์สุทิน ท่านโทรมานิมนต์มันก่อน ถามท่านว่านามสกุลอะไรนะ ท่านบอกบัวเข้ เข้เหรอท่านบอกว่าเข้จระเข้ <laughs> อ๋อไม่ค่อยได้ยินนามสกุลนี้คนปักใต้บ้านเราหรือเปล่าคนใต้ไหมบัวเข้ คุณพ่อพองอายุแปดสิบปี นี่พูดถึงวัดดอนศาลานี่เป็นวัดที่มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของ ปักใต้บ้านเราเหมือนกันนะ โดยเฉพาะจังหวัดพัทลุงนี่มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ หลักๆในสามแห่ง ใช้สำหรับประกอบ พระราชพิธีพระบรมราชาภิเษก เช่นที่วัด พระบรมธาตุเขียนบางแก้ว วัดดอนศาลาและก็ที่ เขาชัยบุรี นะ ที่วัดเขียนบางแก้วก็อยู่ที่หมู่ที่สี่ตำบลจองถนนอำเภอเขาชัยสน นะ ที่ดอนศาลาก็อยู่ที่หมู่ที่แปดตำบลมะกอกเหนือ อำเภอควนขนุน ที่อุบเขาชัยบุรีจริงๆอยู่บนภูเขาสูงพอสมควร อยู่ในเขตวนอุทยานเมืองเก่าชัยบุรี นี่เรื่องของน้ำศักดิ์สิทธิ์ อ๋อ พูดถึงไหนแล้วมาถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ท่านผู้ฟัง <laughs> เมื่อสักครู่พูดถึงอานิสงส์การสร้างกุฏิที่วัดลานแซะใช่ไหม วิปัสสนาจารย์ ทำให้นึกถึง การ ที่มีบุคคลเป็นตัวอย่างแบบอย่าง ในการบริจาคตั้งแต่ครั้งพุทธกาล บุคคลที่เป็นต้นแบบแห่งบุญกุศลในการ สร้างเสนาสนะภายในวัดหรือ บริจาคที่ดินสร้างวัดก็คือพระเจ้าพิมพิสาร ราชาแห่งกรุงราชคฤห์ ท่านมีพระองค์ท่านมีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธา ใน บวรพระพุทธศาสนา วัดแห่งแรกคือวัดสวนไผ่วัดเวฬุวัน ในเวลานั้นเนี่ยพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ห้าร้อยรูป รับภัตตาหาร จากพระเจ้าพิมพิสารแล้ว พระองค์ก็ ใช้คำว่าถวายวิหารทาน ถวายสังฆทาน มีโอกาสได้สดับตรับฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อานิสงส์บังเกิด เขาว่ากันว่านะว่าอย่างไร <laughs> อานิสงส์นับได้ประมาณสี่สิบกัน นานนะ แล้วก็ ถ้าพระพุทธเจ้า องค์ใหม่ ยังไม่มาบังเกิด อานิสงส์นั้นก็ยังอยู่ คือก่อนที่จะมีวัดวัดแรกเนี่ย พระโพธิสัตว์ก็ดีพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ดี เวลามีการ บำเพ็ญสมณธรรมก็จะอยู่ในป่า แต่เมื่อมีวัดมีวิหารแล้ว พระภิกษุสงฆ์รุ่นต่อไปพระพุทธเจ้าที่จะเสด็จอุบัติขึ้นมาใหม่ ก็มีโอกาสได้ใช้ วิหารทานศาลาทาน หรือว่า วัดที่เป็นเขต เป็นบุญญาเขต ในส่วนที่ญาติโยมได้ บริจาคร่วมสร้างร่วมสร้างร่วมทำร่วมถวาย อานิสงส์ก็จะ เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ในอดีตก็เคยเกิดขึ้นแล้วปัจจุบันทำได้ก็เกิดอยู่ และยัง ส่งผลไปถึงอนาคต ชาวพุทธเรามีความเชื่อกันว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ต่อไปก็คือพระศรีอริยเมตไตร ที่จะมา ตรัสรู้ นะ ก็คือ อาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามแต่การเวียนว่ายตายเกิดมีอย่างแน่นอน นะ แล้วเราท่านทั้งหลายก็ได้เห็นเองอยู่แล้ว ว่าทำเหตุแห่งทุกข์ก็ได้ทุกข์ทำเหตุแห่งบาปก็ เป็นบาปหรือเกิดโทษ ทำเหตุแห่งบุญก็คือมีความสุข นะ ฉะนั้นเวลาเรามีการ บริจาคการสร้างการถวายเสนาสนะ ดังคำกล่าวเป็นภาษาบาลีว่าอิมินามยังปันอิมานิไม่ใช่อิมินาอิมินากรวดน้ำ อิมานิมยังปันเตเสนาสนานิ อากตานาคตสะ จตุติสสะภิกขุสังคสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆ อิมานิเสนาสนานิปฏิกันหาตุอัมหากังทีกรตังอิตายะสุขายะ แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่าข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายเสนาสนะนี้ และแก่พระภิกษุสงฆ์ผู้มีในทิศทั้งสี่ที่มาแล้วก็ดี ที่ยังไม่มาก็ดี ขอพระสงฆ์จงรับเสนาสนะเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญ เนี่ยวันนี้พรุ่งนี้ พระสงฆ์ที่มาจากทิศทั้งสี่ แต่โดยมากนี่มาจากทิศใต้ <laughs> มีทิศตะวันตกบ้าง สงขลาสตูล ปัตตานียะลานราธิวาส ในพื้นที่พัทลุงบ้านเราก็อยู่ใกล้วัดลานแซะแล้วก็มา นี่อานิสงส์เกิดขึ้นกับญาติโยมนะ วันนี้ยังไม่พูดในส่วนของอาหารก่อนเพราะว่า ทุกๆปี สองสาม ปีที่ผ่านมาที่วัดลานแซะ เป็น สถานที่จัดอบรมวิปัสสนาจารย์ ญาติโยมก็มากันมากมาย อาหารก็ เต็มเปี่ยมบริบูรณ์สมบูรณ์ทุกๆปีนะ ทีนี้ <coughs> จะกล่าวถึงเรื่องของโครงการนี้สักเล็กน้อยท่านผู้ฟัง จริงๆมันเป็นเรื่องใหญ่ระดับภาคเลยนะ การฝึกอบรมวิปัสสนาจารย์นี่ก็ คณะสงฆ์ภาคสิบแปด นอกจากจะเป็นในส่วนของ อำเภอส่วนของจังหวัดแล้วนี่ถือว่าเป็นการถวายพระราชกุศลด้วย ในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ เจ็ดสิบสองพรรษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ระยะเวลาก็ พรุ่งนี้ถึงสิ้นเดือน สิบห้าวัน นะ ก็ น่าจะมี ญาติโยมผู้ติดตามมาด้วยนะเชื่อว่า ในพื้นที่ของวัดลานเซ็กก็จะมีมากมายพ่อค้าแม่ขายก็มาทุกปี วันนี้น่าจะเริ่มมาจับจองพื้นที่ขายของกันบ้างแล้ว นะ แต่สำคัญก็คือเรื่องของการระมัดระวังสุขภาพ นะ อย่างปีที่แล้วอาตมาเข้าร่วมอบรมวิปัสสนาด้วยก็ ปลอดภัย ไม่มีพระมรณภาพ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีพระมรณภาพสองปีติดๆกัน นะปีนี้ก็คิดว่า น่าจะ ไม่มีนะ <laughs> มองโลกแง่ดีไว้ก่อน แต่อะไรจะเกิดมันก็เกิด คนเราเกิดมาแล้วก็ต้องตาย เป็นไปตามเหตุปัจจัยอยู่ที่ว่าใครจะไปก่อนหรือไปหลัง นะจึงควรรีบทำความเพียร พระวิปัสสนาจารย์หรือวัดที่เป็นสำนักปฏิบัติธรรมนี่เป็นตัวอย่างของความเพียรอย่างดีที่สุด นะ เดี๋ยวนี่ก็ใกล้การเข้าพรรษาเข้ามาแล้วท่านผู้ฟัง นะ ทำไมจึงบอกว่าต้องทำความเพียร เพราะในการพรรษานี้ต้องทำวัดเช้าวัดเย็นไม่ขาดตลอดสามเดือน นะนี่พระคุณเจ้าที่มาจากวัดต่างๆวัดไหนที่ไม่ได้เป็นสำนักปฏิบัติ ก็ทำวัดบ้างไม่ทำวัดบ้าง แต่การมาอยู่ที่ การปฏิบัติธรรมในโครงการเนี่ยสิบห้าวัน ทุกรูปทุกท่านก็จะต้องตื่นตั้งแต่เช้าตรู่ ตีสี่ครึ่ง สัญญาณระฆังตื่นนอน บางรูปบางท่านก็อาจจะตื่นก่อนตีสี่ เพราะเป็นความเคยชินที่ปฏิบัติมาต่อเนื่อง จากนั้นก็มีการทำวัดสวดมนต์ เวลา หกโมงกว่า กว่าไหมบิณฑบาต จำไม่ค่อยได้แล้วปีที่แล้วนี่เริ่มตอนไหน หกโมงกว่านั่นแหละนะ แล้วก็เริ่มฉันเช้าประมาณ เจ็ดโมงกว่าถึงแปดโมงช่วงนั้น ฉันในบาตร เหมือนครั้งยุคพุทธกาล พระพุทธองค์นี่ทรงมีภาชนะน้อยชิ้น ไม่เป็นภาระกับตนเองด้วยไม่เป็นภาระกับ ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาด้วย แล้ว ที่ยิ่งกว่านั้นคือเมื่อก่อนไม่มีช้อนส้อม ใช้มือ ใช้มือหยิบมือเปิบ แต่ปัจจุบันนี้ นอกจากเรื่องของกินร้อนช้อนกลางล้างมือแล้ว การรักษาอนามัยฉันร่วมกับผู้อื่น คำว่าร่วมกับผู้อื่นเพราะว่า ญาติโยมนี่จะนำสำรับกับข้าวมามากมายหลายชนิด ทั้งแกงขนมผลไม้ ถ้าใช้มือจับอาจจะดู ไม่ค่อยสะอาด ก็มีช้อนกลางมีจวักตักเรียบร้อย แต่ว่าในส่วนของพระคุณเจ้านั้นก็ฉัน เรียงแถวเป็น ในบาตรนะฉันบาตรแต่ละรูปแต่ละท่าน การฉันอาหาร ส่วน หลักสูตรของการอบรม ก็เรื่อง ของสมาธินั่นแหละนะ อย่างเคยกล่าวแล้ว ครูบาอาจารย์ เจ้าสำนักต่างๆเคยมีการประชุมอบรม ว่าสมาธิที่แท้จริงนั้นควรปฏิบัติอย่างไร ก็พูดกันไม่จบเพราะว่าแต่ละสำนักก็ โดยมากถือ สืบๆกันมาจากครูบาอาจารย์จากพระอาจารย์ของตนของตน ก็พอสรุปได้ว่า หนึ่ง อานาปานสติ สอง พุทโธ สาม ยุบหนอพองหนอ สี่ สัมมาอรหังและห้ารูปนาม เนี่ยห้าหลักการปฏิบัตินี้แต่เมื่อ ศึกษาจริงๆแล้วก็เหลือหลักการเดียวคือสติปัฏฐานสี่ตรงกันทั้งหมด เป็นทางเอกเป็นทางสายกลางเป็นทางเพื่อความพ้นทุกข์ นี่แหละ พระวิสนาจารย์ ก็จึงต้องปฏิบัติธรรมแบบ สติปัฏฐานสี่ ญาติโยมผู้ใหม่เพิ่งเปิดหมุนคลื่นมาเจอมาฟังอาจจะไม่เข้าใจหรือไม่ทราบว่าสติปัฏฐานสี่มีอะไรบ้างแต่ญาติโยมท่านผู้ฟังที่ฟังมาหลายปีหรือเป็นผู้ปฏิบัติธรรมอยู่แล้วก็คงจะนึกออก สติปัฏฐานสี่ก็คือกายานุปัสสนา รู้เห็นกายไปตามธรรมชาติ กายานุปัสสนาเหยียดแขนคู่ขายืนเดินนั่งนอน นี่รู้ในส่วนของกาย เวทนานุปัสสนา รู้ในส่วนของความรู้สึก สุขบ้างทุกข์บ้างยินดีบ้างไม่ยินดีบ้าง เมื่อจิตมีราคะก็รู้เมื่อจิตมีราคะจิตมีโทสะก็รู้ว่าจิตมีโทสะจิตมีโมหะก็รู้ว่าจิตมี โมหะ เมื่อมันจางคลายเมื่อมันเบาเมื่อมันลดเมื่อมันไม่มีก็ตามรู้รู้เวทนาความรู้สึก จิตตานุปัสสนาก็ตามรู้จิตจิตของเราในปรุงแต่งเป็นบุญบ้างเป็นบาปบ้าง จิตเฉยๆอทุกขมสุขบ้าง รู้ตามจิตเหมือนกัน ว่าขณะนี้จิตของเรามันเป็นอย่างไร จิตในตัวนี้สำคัญมาก แต่สำคัญที่สุดก็คือธรรมานุปัสสนา รู้เห็นธรรม ถ้าจะสรุปให้สั้นๆตามพอสมควรแก่เวลาในเวลานี้ที่พอมีก็คือ การรู้ธรรมหมายถึงว่า พระพุทธเจ้าว่านะอาตมาไม่มีปัญญาที่จะรู้เอง พระพุทธเจ้าตรัสว่าการรู้ธรรมก็คือ รู้ว่าทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา แม้กระทั่งเรารู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้แล้วท่านหวัง แต่การจะละอัตตาตัวตนนั้นมันไม่ง่าย เราเกิดมากี่ปีล่ะ ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่ จนถึงวัยชรา บางทีก็ยังมีอัตตาตัวตนขึ้นอยู่กับว่าใครจะมีมากใครจะมีน้อย <laughs> ใครที่มีอัตตาตัวตนน้อยก็จะสบายมากใครที่มีอัตตามากก็จะทุกข์มาก เนี่ยพระพุทธเจ้าให้รู้เท่าทัน แล้วไม่ให้เบียดเบียนผู้อื่น ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจแม้กระทั่งว่าความคิด ความคิดเบียดเบียนผู้อื่นก็ไม่ดีเนี่ยจึงต้องรู้ ดูตัวเองออกบอกตัวเองได้ใช้ตัวเองเป็นเห็นตัวเองชัด ดูผู้อื่นออกบอกผู้อื่นได้ใช้ผู้อื่นเป็นเห็นผู้อื่นชัด นี่เรียกว่าวิปัสสนานะแต่ว่าการจะมาปฏิบัตินั้น หรือว่าการที่จะนำธรรมะไปสั่งสอนผู้อื่นนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่าย การฝึกตนนั้นยากที่สุด ฝึกช้างฝึกม้าฝึกลิงฝึกสัตว์ฝึกเด็ก ยังจะง่ายกว่า เพราะการฝึกตนนั้นต้อง ต่อสู้กับกิเลสหรือว่าอารมณ์ที่มันมา เหมือนกับ ปฏิภาคตรงกันข้ามกับการทำความดี มืดสว่างดำกับขาวอะไรต่างๆเหล่านี้ ก็ต้องมาต่อสู้กัน นะ เริ่มต้นตั้งแต่การเตรียมกายแล้ว นะ อยู่ปกตินะที่วัดบ้านเราวัดทั่วๆไปบางทีอาจจะห่มยังไงก็ได้ แต่เมื่อมาอยู่เป็นหมู่คณะ ก็ต้องเป็นปริมณฑลหรือว่ามีความเรียบร้อย <laughs> นะ การยืนการเดินการนั่งหรือว่าบางครั้ง ขออภัยบางรูปท่านก็ยัง ติดบุหรี่สูบบุหรี่เมื่อมาอยู่ที่หมู่คณะ เพื่อไม่เบียดเบียนผู้อื่นก็งดการสูบบุหรี่ อาจจะงุดิดอาจจะขัดใจบ้าง อาจจะจุดจุดชัดชัดบ้าง <laughs> ไม่ได้ดังใจบ้างนะหรือว่าต้องปฏิบัติตามทำตามเวลาตามตาราง ที่กำหนดเอาไว้อันนี้ก็ต้องลำบากใจบ้างต้องขัดใจบ้าง แล้วที่ หนักใจในปัจจุบันถ้าหากว่าไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยวข้องอาจจะ เหมือนจะลงแดง นี่ใช้คำว่าลงแดงเหมือนคนติดยา คนทุกวันนี้ ทุกคนนะท่านผู้ฟัง สังเกตตัวเราได้ว่า มีปัจจัยที่ห้าคือโทรศัพท์มือถือ <laughs> ในแง่ดีมันก็มีประโยชน์มากนะในการค้นคว้าในการติดต่อสื่อสารในการส่งงานผ่านงาน นะโทรศัพท์หรือว่า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆแต่ว่าบางทีเมื่อการ มาปฏิบัติธรรมนี่อาจจะต้องเว้นบ้างนะ แต่บางคนก็ยังมีปริโภทอยู่ นะปริโภทก็คือความกังวล นะคำว่าปริโภทถ้าพูดถึงคำสอนพระพุทธเจ้าก็มีหลักๆสองอย่าง ถ้าช่วงการกฐินก็ปริโภทจีวร มีความกังวลว่ายังต้อง ได้อยู่รักษาอยู่ หรือปริโภทที่พระเจ้าตรัสโดยตรงเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมเช่น อาวาสปริโภท กังวลนึกถึงวัดที่อยู่ก้องใจวัด <laughs> ปลาที่วัดจะโยบันพลือโยมจะโยบันพลือนะ ก้องใจในวัดเป็นบันพลือนะคิดถึงวัด ที่อยู่ กุลปริโภทปริโภทคือ นึกถึงญาตินึกถึงตระกูลนึกถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรา นะก็มีความกังวลปฏิบัติธรรมลำบาก ลาภปริโภท นึกถึงกิจนิมนต์ <laughs> นึกถึงสังฆทาน คณะปริโภท นึกถึงลูกศิษย์หรือหมู่ชนที่เรายังต้องทำงานร่วมกัน กรรมปริโภทนึกถึงการงาน เช่นสร้างกุฏิวิหารศาลาคาอยู่ ยังนึกถึง อัฏฐานปริโภท นึกถึงการเดินทางไกล เนี่ยก็หลายอย่างนะท่านผู้ฟังปริโภทปริโภทปริโภทแม้แต่การศึกษาเล่าเรียนความเจ็บไข้ได้ป่วย นะฉะนั้น มันไม่ง่ายแต่ก็ต้องต้องทำเพื่อความเจริญ ของเราท่านทั้งหลายและ บวรพระพุทธศาสนาสืบไปวันนี้เวลาของรายการก็มาถึงช่วงท้ายแล้ว ขออนุโมทนากับการติดตามรับฟัง ที่สุดนี้ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญอบรมสั่งสมมา ขอจงรวมเป็นตบะเดชะพลวปัจจัย ท่านคิดหวังสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัย ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จทุกคนทุกท่าน พบกันใหม่อีกครั้งวันพรุ่งนี้เจริญพร ตอนแรกๆเด็กๆมันก็อยากดี ล่วงมาไม่กี่ปี ก็กลายเป็นอยากดัง ใครตักเตือนก็ไม่ฟัง มันอยากเด่น ไม่แคร์ใครจะเขม่น มันอยากโด่ง เริ่มรู้